วันนี้ถ้าเรายังมัววนเวียนกับความทรงจำเก่าๆฝันหวานกับอดีตเดิมๆแล้วเราจะเดินหน้าไปในอนาคตได้ยังไงไม่มีใครหรอกนะที่ถูกผูกติดอยู่กับเมื่อวานน่ะแล้วจะเดินไปถึงวันพรุ่งนี้ได้กำความเจ็บแล้วเก็บความจำวันนี้เวลาเลิกลากันไปมันจะต้องเจ็บสักเท่าไหร่หรอมันจะต้องจำไปอีกนานแค่ไหนหรอเวลาที่เราเดินออกมาจากชีวิตใครสักคนหรือเวลาที่ใครสักคนเขาเดินออกมาจากชีวิตของเราก็แปลว่ามันไม่ใช่แล้วไงถ้าวันนี้ใครสักคนที่เขาจะเลือกเดินออกจากชีวิตของเราแปลว่าเราไม่ใช่ทางของเขาแล้วคนย่อมเลือกสิ่งที่เขามีความสุขกว่าเสมอไม่ได้แปลว่าเส้นทางใหม่ดีกว่าเส้นทางของเราแต่นั่นแปลว่าเขาจะมีความสุขมากกว่ามันอาจจะลำบากมากกว่าก็ได้แต่ถ้าลำบากแล้วมีความสุขยังไงล่ะก็ควรจะต้องปล่อยเขาไปไหมวันนี้ถ้าเรายังมัววนเวียนกับความทรงจำเก่าๆมัวแต่ฝันหวานกับอดีตเดิมๆแล้วเราจะเดินหน้าไปในอนาคตได้ยังไงไม่มีใครหรอกนะที่ถูกผูกติดอยู่กับเมื่อวานน่ะแล้วจะเดินไปถึงวันพรุ่งนี้ได้วันนี้ถ้าเราจะเดินไปถึงวันพรุ่งนี้เรายังกำความเจ็บมันไว้ในใจของเราอยู่เลยแล้วเราจะไปต่อยังไงวันนี้ตัวของเรายังไม่ได้ทำตัวเป็นคนที่ใช่เลยเรายังไม่ได้เป็นเจ้าหญิงในชีวิตของเราเลยเราจะเจอเจ้าชายได้ยังไงไม่มีหรอกนะเจ้าชายในชีวิตจริงมีแต่เจ้าชายในนิยายเท่านั้นนอกจากว่าตัวเราทำตัวเป็นเจ้าหญิงในชีวิตของเราเพราะเจ้าชายเขาจะตามหาเราเช่นกันวางอดีตนั้นไว้ซะก่อนเพื่อที่จะไปสู่อนาคตอย่าแบกมันต่อไปเลยไม่มีใครหรอกที่จะเจอทางที่สว่างและรู้สึกโล่งได้ในขณะที่ยังแบกอยู่เต็มกำมือศีลเสมอแล้วเจอกันเออภัยลักษณ์